สวัสดีครับผมวา NBP Auto Car ครับวันนี้นะครับผมและทีมงานมาอยู่กันที่เต็นท์รถ NBP Auto Car สาขาศรีนครินทร์ครับจังหวัดสมุทรปราการ และที่นี่นะครับเป็นเต็นท์รถมือสองที่คุณภาพดีที่สุดในย่านศรีนครินทร์กันเลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของทางช่องเรานะครับถ้ากดไลค์และคอมเมนต์แล้วเราไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะพาไปรีวิวรถอะไรถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม เอาละครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าตัวนี้ครับ TAYOTA CAMRY 2.0G ปี 2016 ครับ แล้วเจ้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ VVTi W 4 สูบ 16 วาล์วมากับเครื่อง 1,998 cc แรงม้าอยู่ที่ 167 แรงม้านะครับ และเจ้าตัวนี้นะครับมีระบบเบรก ABS นะครับมาพร้อมระบบกระจายแรง EBD นะครับ และเจ้าตัวนี้นะครับเป็นระบบเกียร์ออโต้ 6 สปีดครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ล้อแม็ก 16 นิ้วมาพร้อมกับยางใหม่ๆกันเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับมีไฟท้ายดวงที่ 3 ด้วยนะครับช่วยในเรื่องของการมองเห็นเวลาเบรกนะครับภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะฮะค่อนข้างที่จะแบบหรูหรากว้างขวางกันเลยทีเดียวพวงมาลัยของเขาจะเป็น multifunction นะครับและเจ้าตัวนี้นะครับมีปุ่ม Start และ Stop ด้วยครับมี Airbag ถึง 8 จุดด้วยกันนะครับเครื่องเล่นนะครับรองรับทั้ง MP3 CD จอมอนิเตอร์และ USB ครับ AUX ก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันครับตัวนี้นะครับราคาป้ายแดงมือหนึ่งนะครับอยู่ที่ 1,399,000 บาทครับและราคามือ 2 ของที่เต็นท์ 699,000 บาทผ่อนอยู่ที่ 12,900 บาทครับและสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับช่วยผ่อน 1 ปีและดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 1 ปีนะครับและทางเต็นท์นะครับยังมีระบบขนส่งนะครับฟรีทั่วไทยครับผมไม่ต้องมาให้เสียเวลาเลยครับคุณรออยู่ที่บ้านเฉยๆและได้รถไปใช้เลยนะครับ VR Premium Product and Service ครับ รถดี รถสวย บริการเยี่ยมต้อง NBP Auto Car ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าใครสนใจรถมือสองติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0846397464 ครับ เบอร์คุณปูนะและช่องโซเชียลมีเดียนะครับ ที่ Facebook NBP Auto Car ครับ Line @NBP Car ครับ และช่อง YouTube NBP Car ครับ และติดตามเราในช่อง TikTok นะครับ NBP Car ครับผมสำหรับวันนี้ผมวาและทีมงานตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ